Time to play the game! It's all about the game and how you play it. All about control. And if you get
อ้าว สวัสดีครับกับพบรายการ DeMon X PLUS CastGame กับผม ZoomPower ฮะ ก็ตื่นขึ้นมาก็ลุกลี้ลุกลนฮะ รีบตื่นขึ้นมาวิ่งเลย ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนตอนนี้เหมือนอยู่ในป่านะ ก็แบบว่า เหนื่อย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เกมอะไร เดี๋ยวผมจะบอกแล้วนะ จะบอกแล้ว จะบอกอีกนิดนึง อีกนิดนึง <laughs> นั่นคือเกม Pesadelo ครับ Pesadelo ก็เป็นเกมแนวแนว horror เกมหลอนๆอีกเกมหนึ่งครับ ก็โหลดไม่นานแล้ว แต่ไม่ได้เล่น ก็ ก็เปล่ากลัวไง ไม่ยาก ก็เราจะเล่นกันเลยนะครับ ก็ เมียวเหนื่อยเลย หายไปนานเลย ที่ไหนได้ ติดอยู่ในป่า บ้าแล้ว คิดยังไงเนี่ย โอ้ย ยิ่งเป็นคนกลัวผีอยู่ด้วย แต่ก็จะพยายามเล่นให้ผ่าน วงเล็บมั้ง <laughs> ก็ เดินออกไปแป๊บนึง ดูฮะ ประตูเปิดอยู่ ให้เข้าแน่นอนไม่ต้องสงสัยแล้ว เจอประตูเปิดเนี่ย ก็ ป๊าดอะไรเอ่ย คงเป็นให้หา ไอ้ที่หมุน ไอ้นี่ วาล์วที่หมุนวาล์ว แมวก็เจอไฟฉายฮะ เครื่องมือหากินเกม เกมแบบแนวนี้เลย เปิดไฟฉายก็เลย เย้ ก็เก็บอะไร มันคือเข็มขัด เข็มขัดเหมือนเข็มขัดใส่ของ มองรอบๆดูถ้าจะเป็นพวกเครื่องห้องไฟอะไรอย่างประมาณนั้น หืม โอ้โห เจอแบบพวก มืออาร์ตอีกแล้ว วาดภาพ ก็เจอประแจด้วยก็เก็บให้หมด เจออะไรเก็บให้หมด เกมแบบนี้ แมว ก็เราก็จะเก็บ อะไรมีอะไรเก็บ <laughs> เก็บหมดอะ เกมแบบนี้เก็บเพื่อเอาตัวรอด จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บอีก ดู นี่ถ้า ถ้าเอาไม้กวาดไปด้วยได้เดี๋ยวจะเอาไปตีแบบ ถ้าเจอแบบพวก monster แบบผีเผลอ ตีแม่งเสียหมด แมว <laughs> แต่ก็กลัวอยู่ดีอะ แมว ไม่ชอบเลยอะ ฟ้าและฟ้าผ่าฟ้า อืม กระโดดเย่งเย่ง เสียงเพลงก็ร้อนหลอน มึงจะน่ากลัวไปไหนเนี่ย กูก็มีหัวจิตหัวใจนะ หัวใจวายทำไง แมว อืม ก็ มีทางเข้าสองทาง เขียนอีกแก ขยันเขียนเหลือเกิน อ่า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 เสียงไฟ เสียงไฟกระพริบ หืม What ก็คงดูแล้วดูเหมือนจะเป็นให้หาหลอดไฟสินะ ห้องน้ำก็เก่าเก่า แมว หืม อะไร อะไรม่วงๆ ก็ ผมก็หายหน้าหายตาไปนานนะ ไม่ได้ไปไหนนะ ติดงานอีกอย่างก็ พ่อแม่อยู่บ้านนะ แคสเกมไม่ค่อยออก คงเข้าใจใช่ไหม ว่าเราแคสเกมมันต้องออก acting ใช่ไหม ออกเสียงนู่นนี่นั่น พอเราออกเสียงนู่นนี่นั่นแล้วจะโดนถามว่า เออ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เสียงดัง ตกใจอะไร จบเลยแค่นั้น แคสได้แค่นั้น เพราะเราแคสเกมอารมณ์มันต้องอยู่ที่เกมใช่ไหมแมว เพราะฉะนั้น ใครที่ได้แคสเกมมีห้องส่วนตัวก็ดีไป ใครอยู่รวมๆห้องแคบๆพ่อแม่อยู่เยอะแยะก็อดไปนะ ก็แคสไปอย่างนั้นนะ แคสจนกว่าจะได้ แมว เรากระโดดเย้ง เย้ง เย้ง ผีมากระโดดเย้ง เจอกัดกระบาล แมว มั่วไปเลย เปิดประตูไม่ได้ครับ ฮ่าจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ก็ เฮ้ย ไอ้ยะ เฮ้ย โอ้โห ใครมันเปิดแบบออโต้ไว้ เจอประแจอีกแล้ว ประแจ จุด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  เย่ เมียว เย่ ออกได้แล้ว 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 ไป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  เปิดไม่ออก เมียว ห้องน้ำ ห้องน้ำ เปิดไม่ออกอีกแล้ว ขยันปิดแต่ไม่ขยันเปิด เราก็ต้องหาสำรวจไปเรื่อยๆ แงะประตูได้ไหมเนี่ย ไอ้ตรงนี้เราเข้าไปแล้ว ไอ้ตรงนี้ล่ะ เข้ายังไม่ได้ ประตูมันล็อก ก็ การจะ เล่นเกมอะไรแบบเนี้ย แบบมันต้องแบบ อดทนและพยายามวิเคราะห์สถานที่ ที่ต่างว่าถ้าเราอยู่ในสถานที่แบบนั้น เราจะรอดได้ยังไง โถ่ถ้าเป็นผมอะ นอนให้ผีแม่งฆ่าตาย คงไม่รอดแล้วล่ะ ก็ มางึกมางัก อืม ห้องนี้ยังไม่เข้าใช่ไหม ก็ เฮ้ยประแจ ก็เจออีกแล้วเจอกุญแจ โอเค อ่าเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว เฮ้ยโอ้ยเจ้ยโถ่ย โอ้ เดินออกมาดีก็ไม่ได้ โอ้ย ขนตูดตั้งพระเจ้า เมื่อกี้มันอะไร ชีเปลือยเหรอ ไม่น่าใช่ หรือเปลือยชี งงมั่วไปทั่ว เดี๋ยวมั้งไง เอาหลอดไฟออกได้ไหมเนี่ย เอาไปใส่ห้องนู้นไงจำได้ว่ามันมีห้องห้องหนึ่งไม่มีเอ่อมันไม่มีหลอดไฟ หรืออะไรยังไงเนี่ยแหละ ก็ แต่เมื่อกี้มันตัวอะไร แมว ช่างมัน ไม่เจอก็ดีละ อืม แมว โอเค อืมอืมอุ๊ยโอ้โหควันขโมงไฟมันจะไหม้ไหมเนี่ย แมวให้ดูอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเพิ่งนะ ก็ หลังจากที่ปั่นไฟเสร็จแล้วตั้งสติก่อนนะ ตั้งสติให้ดี เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เจ้าบ้าเฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะวิ่งไปไหนวะ วิ่งไปไหนวะ วิ่งไปไหนก็ไม่รู้อะแต่ก็ไม่อยากเจอเหมือนกันอะ ก็ โอ้ย อุ้ย โอ้โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ไม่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 โอ้ย โอ้ยตายสิ โอเคงั้นก็ผม ZoomPower กับรายการ DeMon X PLUS CastGame ขอต้องลาไปกันโดนฆ่าตายอีกแล้วเดี๋ยวเราแก้แค้นใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเมียว